สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้นะคะ ถ่ายลงไว้วันพฤหัสที่ 24 นะจ๊ะ จัดส่งให้วันศุกร์ 25 นะจ๊ะ 25 กรกฎาคม ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ EMS มีปลายทางทั่วประเทศนะคะ คลิปที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นไม้จัดเซตจ้ะ วันนี้คัดมาให้ทั้งหมด 10 เซตนะคะ ราคาพิเศษเหมือนเดิม 139 ส่งฟรีนะคะ วันนี้เจอกัน 2 คลิป ลูกค้าถ้าใครรับคลิปของเมื่อเช้าด้วยมีค่าส่งบวกเพิ่ม 20 บาท เพราะว่าแม่ค้าต้องส่งไปตามน้ำหนักที่มันเพิ่มมากขึ้นนะคะ 1 กล่องเต็มแม็กของไม่เกิน 6 ต้นลูกค้านะจ๊ะ อ๋อ อันนั้นมันของเมื่อเช้าเนาะ อันนี้ค่าส่งไม่มีนะคะ คลิปนี้จะเป็นส่งฟรีให้ 139 ส่งฟรี แต่ถ้าใครรับของเมื่อเช้าด้วย 1 ต้น 2 ต้นอะไรเงี้ย ก็ขอคิดค่าส่งเพิ่ม 20 บาทไปแบบนี้นะจ๊ะ ตัวยาสามารถสั่งซื้อคู่กับบอนสีได้เลยนะ มียาฆ่าเพลี้ยที่เป็น ขวดนะคะ ยาฆ่าเพลี้ยขวดสีฟ้าๆนะคะ ขวดละ 40 3 ขวด 100 แล้วก็มียากันเชื้อราซองละ 30 บาท ช่วงนี้กันเชื้อราติดไว้นะ เกิดเชื้อราง่ายมาก เพราะว่าเหมือน พวกพายุเข้าอะค่ะ มรสุมเข้าแล้วแดดมันจะไม่ค่อยมี ความชื้นมันเยอะเกิน เดี๋ยวใบมันจะซุ ใบมันจะเป็นเชื้อรานะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปฉีดพรมรถป้องกันกันได้ สั่งติดไปไว้ได้จ้ะ เวลาจะใช้ก็ทันท่วงที แต่ถ้าไม่มีอ่ะ กว่าจะสั่ง กว่าจะถึง กว่าจะใช้ก็ไม่ทันแล้ว เชื้อรากินใบไปซะแล้วนะคะ อ่ะ สนใจเซตไหนนะคะ คลิปนี้โทรหาแม่ค้าได้ 0805194988 นะคะ นิสาพรบอนสี ยินดีให้บริการนะคะ เซตละ 139 ส่งฟรี มีปลายทางให้นะคะ เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้ เบอร์ขึ้นไว้ให้หน้าจอตลอดเผื่อลืมเนาะ แอดไลน์ก็แอดเบอร์นี้นะคะ มาดูการเซตที่ 1จ้ะ มีอะไรบ้าง ใบก้ามปูมีนะ เผื่อใครอยากสั่งซื้อสั่งได้นะคะ 1 กล่องบรรจุ 5 กิโล โอนอยู่ที่ 130 บาท ปลายทางอยู่ที่ 170 บาทนะจ๊ะ ใบก้ามปูของแม่ค้าผุดำธรรมชาติ ใบล้วนๆ ไม่ได้ผสมแกลบ ไม่ได้ผสมขุยมะพร้าวแต่อย่างใดนะคะ พร้อมใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปตากเพิ่มหรือหมักเพิ่มนะคะ แพ็คเป็นถุงละ 1 กิโลให้นะคะ ใช้เมื่อไหร่ก็ค่อยกรีดออกมา ถ้ายังไม่ใช้ก็ เอาไว้อย่างนั้นได้นะคะ มาดูกันเซตที่ 1จ้ะ 139 ถูกมากนะคะ ได้ไม้ด่างไม้ป้ายติดไปทุกเซตอะนะคะ เอาเซตที่ 1 ให้เป็นพระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์ 1 ต้นกับทองสยามนะคะ ไม้ไซส์กระถาง 6 นิ้วทั้งหมดนะคะ ไซส์กระถาง 6 นิ้วทั้งหมดเลย อ่ะอันนี้2ต้นนี้อยู่ในเซตที่1จ้ะ ถัดมาเซตที่2นะคะเซตที่2แจ้งแม่ค้าด้วยนะว่าดูจากไม้เซต EP ที่เท่าไหร่เดี๋ยวบังเอิญลูกค้าไปดู EP เก่าๆคลิปเก่าๆแล้วก็ไม่ได้ฟังวันที่ที่แม่ค้าพูดไม่ได้สังเกตหน้าจอว่าเขาลงเป็นวันที่อะไรเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันว่าได้เป็นหน้าไม้ของคลิปนู้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คลิปปัจจุบันถ่ายลงไว้วันพฤหัสที่24กรกฎาคมนะคะสั่งวันนี้จัดส่งรอบพรุ่งนี้รอบวันศุกร์นะคะดูจากไม้เซต EP ไหนรับเซตที่เท่าไหร่แจ้งแม่ค้าได้เลยเดี๋ยวเราจะทวนไม้กันให้ด้วยทวนชื่อไม้กันให้ด้วยเพื่อความชัวร์ว่าเราจะได้ไม้ตรงกันนะคะพอแม่ค้าลงคลิปทุกวันเลยบางทีลูกค้าใหม่เพิ่งเห็นคลิปเก่าๆระบบมันเพิ่งดันขึ้นมาให้เห็นนะคะก็ไปกดติดตามช่องแม่ค้าไว้นะคะเราจะได้เห็นคลิปที่อัปเดตมาใหม่ทุกวันนะจ๊ะ มาเซตที่2อันนี้ไม่ทราบชื่อจ้าจำบ่ได้มีหน่อด้วยหน่อ 2-3 หน่อแล้วไม้ป้ายสวยๆเลยเอาไปให้นะคะสุขใจจ้าชายชลป้ายขาวอีก1ต้น2ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่2ต่อมาเซตที่3ให้เป็นสีเลิกงามนะคะ1ต้นอันนี้เป็น เทเวศนฤมิตนะคะเป็นตัวแผลงมาจากเทพเทวฤทธิ์เทพเทวฤทธิ์ก้านเขาจะสีแดงนะคะแล้วก็จะเป็นความ พื้นเขียวป้ายแดงนะคะอันนี้เขาจะเป็นเหมือนเป็นพื้นแดงป้ายเขียวก้านสีดำนะคะเทเวศนฤมิตนะคะเป็นตัวแผลงมาจากเทพเทวฤทธิ์นั่นเองนะคะคนละแบบสวยคนละแบบนะคะให้ไปอีก1ต้น2ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่3ถัดมาเซตที่4จ้าอันนี้สาวนครชัยศรีนะคะ1ต้นธิดาวารินค่ะอีก1ต้น2ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่4ถัดมาเซตที่5จะให้เป็นปราสาทเพชรนะ1ต้นมณีล้อมเพชรจ้ะอีก1ต้นติดป้ายมาแล้วติดป้ายมาแล้วทั้งคู่นะคะ2ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่5ถัดมาเซตที่6จ้าอันนี้จำชื่อไม่ได้มีชื่อนะคะฟอร์มสวยเลยละใบสวยฟอร์มสวยนะคะให้ไป1ต้นแล้วก็อันนี้เป็นอสงไขยนะคะอยู่กับมณีล้อมเพชรนะมณีล้อมเพชรเป็นตัวแผลงนะคะมันอยู่ด้วยกันไปเลี้ยงเป็นกออย่างนี้ต่อก็ได้หรืออยากจะแยกก็ได้นะ2ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่6จ้า ถัดมาเซตที่7นะคะให้เป็นจันเจ้าเอ๋ยนะคะ1ต้นน่าจะเป็นต้นสุดท้ายแหละหมดรุ่นแล้วจริงๆนะคะจันเจ้าเอ๋ยนะอันนี้เป็นม่วงเจริญนะคะอีก1ต้น2ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่7ค่ะ139 บาทเท่านั้นลูกค้าส่งฟรีนะคะทั้งโอนและปลายทางสะดวกแบบไหนทักหาแม่ค้าได้เลยถ้าโทรมาแล้วแม่ค้าบังเอิญไม่ได้รับนะคะเดี๋ยวแม่ค้าโทรกลับเนอะเพราะแม่ค้าก็มีงานทำหลายอย่างเลย นะคะ แต่ถ้าจังหวะโทรมาแม่ค้าอยู่กับโทรศัพท์พอดีเดี๋ยวรับสายทันท่วงทีเลย หรือถ้าจะให้ดีก็ไปพิมพ์ทิ้งไว้ในไลน์ได้ว่าสนใจอะไรนะคะ ไม้เซตที่เท่าไหร่หรือไม้ต้นชื่ออะไรวันนี้ลงไป2คลิปนะคะ คุยรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ใบก้ามปูก็มีเนาะจ้ะต่อมาเซตที่8นะคะ ให้เป็น อันนี้มันเป็นเศรษฐีสุพรรณแผลงอะค่ะเป็นสีเศรษฐีสุพรรณแผลงแต่มันติดด่างนะคะ โตขึ้นเขาก็จะกัดออกลายนวลๆออกสีชมพูเหมือนกันนะ มี2ต้นในกระถางนะคะ อันนี้เป็นปีศาจแดงนะคะ ปีศาจไม่ใช่ปีศาจแดง ปีศาจลูกตาล ปีศาจลูกตาลแต่ยังไม่ด่างนะคะ ลูกค้าไปลุ้นต่อเอาแม่ค้าแบ่งให้ไปลุ้นนะ2ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่8ถัดมาเซตที่9ค่ะ เป็นสุขใจชายชลป้ายขาวนะคะ ไปคู่กับฮันนี่ดิวค่ะฮันนี่ดิวเขาอยู่คู่กับไออุสามณีนะคะ2ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่9คุ้มทุกเซตลูกค้า เห็นแล้วรีบสอยเลย ราคาดีงามพระราม8มากนะจ๊ะ139ส่งฟรีหมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่ได้มีจัดเพิ่มนะ ต่อมาเซตที่10นะคะ ให้เป็นไก่สวนแตงจ้า1ต้น แล้วก็อันนี้เป็น เศรษฐีเรือทองนะคะ1ต้นอยู่คู่กับจันเจ้าเอ๋ยอ่ะแต่ยังไม่ด่างนะจันเจ้าเอ๋ยอ่ะนะคะ2ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่10จ้า เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ เช่นเคยจ้ามีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจัดส่งรอบพรุ่งนี้นะจ๊ะรอบวันศุกร์จ้าสนใจต้นไหนโทรมาเด้อ 0805194988 เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้จ้า ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า